สบายดีเมื่อนี้มาสานลายสามสานลายสามแบบเริ่มงานที่ตรงกลางหมายค่าว่าเริ่มต้นสานที่ชื่อเอาตัวใจกลางนี่เป็นลักสองฝั่งเป็นลายสามนี่ก็เป็นลายสามนี่ก็เป็นลายสามมันจะมีเต็งหนึ่งเต็งสามเต็ง 5, ยงห้าหัอหนึ่งหัอสามหัอห้าถ้าต่อไปอยู่ในนี้หมายค่าว่าเอาจากจุดใจกลางอกสองข้าง ผ่านมาเฮาเคยสานมีแต่จืท้ทาง,งเกาะในเข้าไปสานทาง,ง,งเก้ะยกเกาะเข้าไปแต่ว่าคลิปนี้แม่นให้จือ้เอาตรงกลางแม่สานเครื่องกลางอกอกสองข้างตัวอย่างเส้นที่1นนี่เนาะเส้นที่1นึีน่เฮาจะติ่งหนึ่งเส้นเครื่องกลางนี้ว่าทับ1เส้นก็นว่าได้เนาะเส้นเครื่องกลางนี้สองข้างเขาก็เอาเป็นลายสเป็นลายสา,า,ยสาอกออกไปสองข้าง ออกมาแบบนี้เาก็สารเส้นที่หนึงเข้าไปมาีนเนส้นที่สองเส้นที่สองนี่เขาก็ทับสามหรือว่าติงสามเส้นใจกลางนี้จง่งข้างก็เป็นลายสามเขาก็เก็บสามมาเลย ตัวนี้เขาก็3ม,มาในนี้เชียน <c oughs> ที่สองเชียนที่สามเชียนที่สามเขาก็ทับ5ห,หรือว่าเต็ง5อยู่นี้เพิงกลางนี้สองข้า,ขางก็เป็นลาย3า เส้นที่สี่เส้นที่สี่เฮายอหนึ่งเส้นตรงกลางนี้ช่องข,ข้างๆก็เป็นลายสามเส้นนี้ช่องข,ข้างๆเขาก็เอาเก็บเป็นลายสามออกมาเลยนี่ก็เก็บเป็นลายสาม ชิ้นต่อไปเขาก็อยอสามเครื่องกลางนี้จากเครื่องกลางนี้สองข้างก็เป็นลายสามยกสามข้ามสาม ชิ้นตัวไปเขาก็มายกห้าเมื่อกี้นี่ยก3ตรงกลางนี่บัดน,นี้เขายกห้าตรงกลางนี้สองข้าง,างก็เป็นลาย3 ไล่มาแบบนี้บบดน,นี้หลังจากยกห้าแล้วเอาต้องได้ยกเจ็ดแบบนี้เนื้อยกเจ็ดยกเจ็ดเครื่องกลางนี่เลยสองข้างก็เป็นลายสามยกเจ็ดเส้นอันนี้เป็นเจ็ดเส้นเครื่องกลางสองข้างเป็นลายสามเป็นสามลงสาม อันนี้เส้นต่อไปเส้นต่อไปเราต้องได้เอาตัวใจกลางนี่ลงหมายคขาว่าทับหนึ่งรือว่าเอาลงหนึ่งลงหนึ่งแล้วยกสี่ไกนั่นก็เป็นลายสามตามเคยมันมาคัดกัดในบทน,นี้ข่อยย่ากหน่อยหนึ่งเพราะว่าตัวนี้ด้ลงหนึ่งเส้น,นตัวนีน้ลงหนึ่งแล้วยกสี่ตมานี้จะเป็นลายสาม ตัวนี้ขามบนนี้ก็นหนึ่งแล้วก็ยกสี่ตัววันนี้ก็ขามสามยกสาม สิ่งต่อไปนี้สิ่งต่อไปนี้หยกจิตหยกจิตนี่แล้วก็สองฝั่ข้างปิดลายสามหยกจิตจิตแล้วก็คมสามหยกสาม ชิน้นต่อไปนี้เป็นยุกห้ายุกห้านี้ส่งฝัข้างเป็นไดยสาม ปินต่อไปนี่ยก3ช่องฝ้าข้างปิดลาย3เินต่อไปกัยกหนึ่ ช่องพข้างเป็นลายสาม เดี๋ยวว่าเราได้ตาหนึ่งแล้วอยู่นี่ตานึงแล้วเนาะวันนี้เส้นตัวไปเส้นตัวไปหลังจากเราเอาขึ้นนึงเส้นแบบนี้แล้วเส้นตัวไปเราต้องได้ข้ามห้าอยู่นี่ข้ามห้าข้ามสามข้ามหนึ่งไปน,นี้เนาะแเส้นตัวไปนี่เราข้ามห้าก่อน สองข้า,ขางเป็นลายสข้ามห้ามาทางนี้เดี๋ยวว่าเข้ามห้าสิ้นสองข้า,ขางเป็นลายสนี่สิ้นต่อไป หมายความว่าข้าม3มเส้นหรือว่าทับ3ามเส้นนี่จุดใจกลางนี้สองข,ข้างเป็นลาย3เขาก็เก็บออกมา3มเลยนี เส้นต่อไปนี้เขาก็ทับ1เส้นอยู่นี้สองข้อข้างเป็นลาย3ามทับหนึเส้นหมายควาว่าเอาเส้นกลางในเส้นเดียวนี่ลงสองข้อข้างมาเป็นลาย3มมันก็มีลงมีขึ้นคัดกันไปหลังจากเอาลงแล้วก็เอาขึ้น ถ้าว่าเราเอาจุดใจกลางนี้ลงสองฝั่งข้างมันก็นขึ้นแล้วก็ลงขึ้นถ้าอาจุดใจกลางนี่ขึ้นสองฝั่งข้างก็เป็นลงขึ้นลงเป็นอนั้นไปเนาะนี่ถือว่าครบลายมันครบลายมันได้โดกนึงเล่นนี่ถือว่าได้โดกนึงได้ตานึงเล้นนี่มาเนี้ยเอาชิเริ่มสารโดกต่อไป ต่อไปนี้ต่อไปนี้เราต้องได้ยกห้ายกสยกห้าแล้วก็ยกสามแล้วก็ยกหนึ่งแต่ว่าเส้นนี้เราสั้ายกห้าสิก่อนยกห้าตรงกลางช่องฝ่าข้างเป็นลายสาม หาเล้วเขาก็ต้องได้ยกสามบาทนี้ยกสามตรงกลางนี้ช่องข้างก็เป็นลายสามมันก็พอดีทึกจังหวะลายสามไปเลย เราจะสังเกตอีกอันหนึ่งสองฝั่งข้างนี้บนสุดๆนี่บางเทือมมันก็ออกมาสองเส้นแบบนี้บางเทือมันก็ออกมาเส้นเดียวกระยาม,มันอ๋อเป็นอย่างเพราะว่าส่วนสุดอันเป็นอันนี้เนาะแต่ว่าจุจกลางนี่เราบดต้องหลงหลงบดได้เด็ดขาดเนาะมันมียกห้ายกสามยกหนึ 3, ่งมีข้ามห้าข้ามสามข้ามหนึ่งอย่างนี้สองฝั่งข้างก็เป็นลายสามนี่ อันนี้เส้นโตไปเส้นต่อไ,ไปอันนี้ยกห้ายกสามแล้วบันนี้ตรงได้ยกหนึ่งอย่างนี้ยกหนึ่งสองฝั่งข้างเป็นลายสามหยกหนึ่งแล้วก็ข้ามสามยกสามออกมาเลยหลังจากเอายกหนึ่งแล้วก็ข้ามสามยกสามออกมา อ่างน,นี้เส้นต่อไ,ไปเส้นต่อไปเขาก็ต้องได้หยกสามเนาะเขายกหนึหงน่งอยู่นี่แลหละเขาก็ต้องได้หยกสามหยกสามสองฝั่งข้างนี่เขาก็เอาปิดลายสามออกไปเลย ส,สี่นเข้ามาแบบนี้เส้นต่อไปเขาก็ข้ามห้บมมาบุ๋มแม่นเนาะยกห้าบุ๋มแม่ข้ามห้าขออภัยยกห้าเครื่องกลางนี้ยกห้าเครื่องกลางนี้สองฝั่งข้างเอาเป็นลายสามสามหยกสาม 33สามนับสสต่อไปสต่อไปเนี่ยเขาต้องได้ยกเจ t ดบาทนี่เพรามันเข้าคร่งกลางของดอกแล้วได้ยก ยกหนยกสยกยกเจ็ดบันีน้เจ็ดสอข,ข้างก็เป็นลายสา สินนต่อไปหลังจากยกเก็ตแล้วเราต้องได้เอาเส้นกลางนี่ลงลงหนึ่งลงหนึงแล้วหยกส่ตั้งหมู่ติดตอนนี้เนาะใจกลางตัวนี้ก็คือกันตัวนี้คือกันลงหนึ่งนี้แล้วก็มายกสี่สองข้างแล้วก็เป็นลายสามออกไปตัวนี้ก็สิคือกัน 1รงหงกสี่ช่องข้างเป็นลายสจะได้ออกมาแบบนี้ ชิ้นต่อไปชิ้นต่อไปนี่เราต้องได้หยุกเจ็ดกูกันข้ามก็ตัวนี้หยุกเจ็ดข้างกลางนี้หยุกเครื่้างกลางนี้ส่งข้อข้างเป็นลายสาม ต่อไปน,นยกห้าน,นยก5ห้าเครื่องกลางสองฝั่งข้างเป็นลายสาม ชิ้นต่อไปนี่ก็ยกสามยกสามสองฝั่งข้างปิดลายสามตรงนี้ก็เก็บออกมาลายสามเลยตรงนี้ก็มีเส้นน้อยเส้นใหญ่บทเสมอกันป่านได ชินต่อไปต่อไปในกระเมนหยกหนึ่งหยกหนึ่งแล้วก็เอาสองข้างข้างเป็นลาย3ามคบิลาย3ออกมาตัวนี้ก็เก็บเป็นลาย3ออกมาคือกัน อันนี้สิ้นต่อไปสิ้นต่อไปตรงเมนทับห้าทับห้าหมายถาวาติงห้าเอาเอาหลูงห้าสิ้นสองฝังข้างกันลายสาม สิ้นตัวไปก็ติงสามหมายว่าเอาลงสามกลางนี้ช่องข้างๆก็หยกสามข้ามสามสิ้นตัวไปก็เอาลงหนึ่ง ตรงนึงเส้นใจกลางนี่ต้องได้เอาลงแล้วสองฝ่าข้างมันกันยกสามข้ามสามไปเลยเอาลงนึงนี้สองฝ้าข้างมันกันยกสาข้ามสาม หมายความว่าฮอตขั้นตอนนี้เขาได้สองดอกแล้วอันนี้เนาะได้สองดอกถ้าเขาแยกสารดอกที่สามก็เฮ็ดคือกันเนาะอันนี้หมายความว่าจากนี้หานี้ได้ดอกหนึ่งจากนี้หานี้ได้สองดอกกลางนี่นดอกที่สามก็เฮ็ดคือกันเนาะเพราะว่าเขาได้ตัวอย่างสองสองดอกนี้แล้วดอกที่สามก็สารคือกัน,นเพื่อบอรรเทาให้วิดีโอ,อยาวโคตร ถือว่า2อดอกก็ควรจะจือแล้วเนาะดอกที่สนี้จะไปไวไวนี่เม่นสารลายสมมีมดอกสาดอกที่สามสำเร็จสำเร็จพี่น้องสารลายสเริ่มงานที่ตรงกลางเลยว่าเริ่มจากจุดใจกลางออกสองข้างมี3าดอกเบบน,นี้ ฟึการได้บญากปันไดทางพืชมันมจะเป็นในนี้เนาะจะมีดอกสี้ม้างนี้จะมีดอกสีฟ้าขอบคุณมากๆขอบใจหลายๆทิ่ติดต,ตามสมคลิป